ไอ้ช้าง
<laughs>
พาพี่มาถ่ายอะไรงานตรงข้างถนนดู มีเชือก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมช่องดีเลิศประเสริฐศรี
ไม่เอาใหม่สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ชายแท้เล็บเจล
<chuckles> เล็บเจ ล เอางี้เหรอ
<laughs> เออ
โอ้โหนะ สวัสดีด้วยทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็คืองานของเราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปนั่งถ่ายในห้องแอร์หรือว่าไปถ่ายในร้านปกติหรืออะไร
เออ
เราต้องเอาแบบในรูปแบบว่าคือที่เป็นรูปของเราคือต้องได้ทุกสถานที่
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นะครับ เรียวเรียวนะครับผมเรียวก็คือว่าเอาแบบสดๆแบบเรียวๆไปเลย
เลี้ยวเลี้ยว เออ
ไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะครับ
เนี่ยตอนเนี้ยผมก็ได้ออมแอมคนเลี้ยงช้างตอมแปมคนเลี้ยงช้าง
เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว
ตุ๊กตาคนเลี้ยงช้าง
เอาอีกแล้ว
ตอนเนี้ยผมขาด
อะไร
ไอ้เสด็จแบนอะเสด็จแบนอะ
อ๋อเสดิร์ดแบนอ๋อต้องเป็นคนนี้เลยถ้าเสดิร์ดแบนนั่นคือ
เออ ใครอะ
คนแรกที่เข้าสู่ ของชายคาคำว่าเสดิร์ดแบน
เออ
นั่นคือน้อง
เชื่อไหมว่าผมเคยคุยกับเขาครั้งหนึ่งนะบนเวทีอะ
ใช่เปล่า
รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเต็มใจคุยกับผมเลยอะ ไอ้ที่งานไอ้ตลาดนกฮูกอะ
<laughs> เอาตลาดนกฮูก
ผมถ่ายนิดเดียวเหมือนแบบอะไรไม่ค่อยสนใจผมเลยอะ
โอ้พี่อย่าไปคิดอย่างนั้นน้องเขาแบบว่าอาจจะแบบว่ายุ่งกับการแต่งตัวยุ่งกับการเทรนการวิ่งขึ้นเวทีหรือเปล่า
ไม่ เขาอาจไม่รู้จักผมก็ได้
น่าจะเป็นไปได้นะครับผมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็แบบว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนาะ
เออ
คือหนึ่งทุกคนที่ทำงานต้องโฟกัสงานนะพี่
เออ
ใช่เปล่า
เออเออ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อแบบว่าถ้าสมมติว่าโอกาสและเวลามันก็ต้องมาเอง
นี่ผมมีรูปคอลเลคชันหนึ่งนะผมยังไม่เผยแพร่เลยนะ
เฮ้ยจริงเปล่า
เออ
เฮ้ย
แต่ว่าผมไปทำ
ทำไมทำให้ผมอยากดูยังเลยวะ <laughs>
ผมไม่กล้าไงผมคิดในใจเชื่อกูจะลงดีหรือเปล่าวะแต่ผมเอาไปทำไปปกเอาไปทำปกป่าช่วยแล้วเพลเกิล
อ่าฮะ
แต่มันยังไม่ค่อยอะไรมากมายแต่มันมีคอลเลคชันคือในเนี้ย
ครับผม อ่าฮะ
ในคอมเครื่องนี้ของผมนะครับทุกคนมันมีรูปอะไรเยอะแยะมากมายเลยแต่ผมยังไม่เอาออกมาผมให้เกียรติศิลปินก่อน
<chuckles> ยังเอาพูดง่ายๆยังไม่สามารถเผยแพร่ได้หมด
คือตอนนี้เขาจะบอกว่าพี่จะให้หนูมานั่งรอทำไมคะ
เออ
สวัสดีครับน้องชมพู่
<laughs> สวัสดีครับ
รถแห่หน่วยหนึ่ง
ค่ะ
อุ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วสินะครับเมื่อก่อนนี่คือน้องชมพู่เต้ยเสดิร์ดลำเพลินหน่วยหนึ่ง
เอาไม่ใช่เหรอ
นะครับผม
ตอนนี้
ตอนนี้ก็คือน้องชมพู่เต้ย สาวน้อยเสดิร์ดแบน
<laughs> เออ
ต้องยกให้เขาต้องยกให้เขา
เดี๋ยว ตอนนี้เนาะเขาแบบเอาแบบอาจจะมาแบบงงๆเนาะอ้าวหนูเปิดวงวันไหนครับ
อ่า
หนูก็กั้นขำตั้งนานนะ
<laughs>
เดี๋ยวหนูเปิดวงวันไหนจ๊ะ
ได้ยินบอสว่าวันที่14 กันยาค่ะ
แต่มาจำได้
น่าจะอยู่ที่โรงเหล้าขอนแก่นค่ะโรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่นใช่
อืม
ไอที่เรามาวันนี้ไม่ใช่เลยนะครับวันนี้เรามีอะไรนะชื่อว่าอะไรนะ
คร่าวๆ ชมพู่คนเลี้ยงช้างค่ะ
โอ้โห เอา อีกแล้วอันนี้มันเป็นไวรัลตั้งแต่ทีแรกแล้ว
เออ
นะครับกับน้องก็คือว่า
เออ
เรามี story กับน้องมาก็นานแล้ว
ตั้งแต่ช้างเข้าวงการ
นะครับ ใช่ตั้งแต่ผมเข้ามาทีแรก ๆ ก็คือว่าได้เห็นได้เอาพูดถึงว่า ได้เจอน้องแล้วก็ได้แบบว่าสัมผัสการทำงานกับเกี่ยวกับน้องมานี่คือแบบ
อืมอืม
น้องค่อนข้างแบบว่าถ้าถามว่าคือหนึ่งออร่าน้องแบบน่ารักนะความเป็นส่วนตัวของผมนะน้องเป็นคนน่ารัก
อืม
ถ้าเจอปุ๊บพี่ช้างสวัสดีค่ะพี่ช้างสวัสดี
อื
เอา
ม
โอ้ย
ดีๆเด้เอาดีๆเด้
เดี๋ยว ชมพู่พี่ถามจริงๆไงที่หนูไปยอมรับเป็นนางเอก MV เขาเนี่ยหนูโดนบังคับหรือว่าอะไร
โดนบังคับว่าไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นก็เต็มใจค่ะใช
เออ
ตอนนั้นคือเป็นบอสให้ไปถ่ายด้วยกัน
่ ใช่ค่ะบอสเป็นคนไอ
ใช
เป็นเอาง่ายๆว่าบอสเป็นคนจัดแจงทุกอย่างว่าเออให้
่ ใช่
วาง character เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แล้วก็ตอนแรกเหมือนพูดถึงว่าเหมือนเราคล้ายๆจะเป็นจิ้นแต่คือไม่ใช่นะ
ใช่
แต่คือเหมือนจะเป็นจิ้นเราก็แบบปกติกันแหละ
จิ้นในเพลงใช่
ที่ในเพลงอะไรประมาณนี้แต่ว่าคือแบบน้อง
อืมอืม
ทีแรกน้องที่ไปถ่าย MV ถ่ายละครวันนั้นช่วงนั้นเราก็เจออะไรที่มันค่อนข้างจะหนักๆเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
คือคนอื่นอย่างคนอื่นไม่รู้นะ
คือ คือ
อย่างที่ไปถ่าย MV เพลงเนี่ยก็คือไปกับน้อง คือว่าบอสบอกว่าไม่ต้องบอกใครหรอกไปงั้นเลยไปเลยไปหา location ไปหา
ไปถ่ายเลยใช่
location แล้วก็ไปถ่ายเลย
ลำบากมากเลย <laughs> location ตอนถ่าย
ลำบากมาก
MV อะ
ใช่
ไม่มีการวางแผน
ไม่มีการวางแผนคือจะเป็นพี่คนที่พาไปถ่ายก็คือว่าไปหาสถานที่ถ่ายไว้ก่อน แล้วคือก็จะตามไปทีหลัง แต่วันนั้นคือที่ได้ไปด้วยกันไปกับน้องก็คือน้องหลับในรถ ผมยังถ่ายรูปไว้อยู่เลยนะแต่ว่ารูปตอนนั้นคือผมไม่ได้โพสต์ผมไม่กล้าโพสต์
อ่า อ่า เดี๋ยวโดนดำ
รักไทยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไม่รู้นะเนี่ยไม่รู้จริงๆนะเนี่ยมีจริงเหรอ
อ่ะแล้วก็
มีจริง
รักไทยย่ำหึง
โอ้ยตั้งแต่แบบชมพู่แบบ
สวยแล้ว
วันนั้นรำเสร็จตอนประมาณเช้าแล้วก็คือไปถ่าย MV ต่อ
ใช่ค่ะมันเป็นงาน
แล้ว
อ่า
ซอดแจ้ง
น้องหลับน้องนอนนอนตลอดเลย แล้วผมกับ พี่คนที่ถ่าย MV ก็คือแบบว่า ตอนนั้นคือพี่ป๊อปเนาะแกก็ขับรถแล้วผมก็
ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมนอนเพราะว่าไม่อยากเจอหน้าพี่ช้างหรือว่าอะไร
อ๋อไม่ใช่พ่อทำงานถึงเช้าไงคะใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าแถวภาคอีสานโซนอีสานอย่างเงี้ยตอนนั้นหนูขึ้นวงใหญ่ขึ้นวงใหญ่ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้น อ๋อแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่รถแห่
บอสดึงมาค่ะเพราะว่าก่อนที่บอสจะทำรถแห่บอสแกก็คุยกับหนูไว้แล้วว่าจะเอาหนูถ้าสมมติว่าบอสจะทำรถแห่แกจะเอาหนูอ่ะมาอยู่รถแห่แกว่าอย่างนี้
อื
ใช่ค่ะ
มนี่คือหนูก็คือหนูก็มีดีของหนูแหละเนาะ
สาเหตุที่บอสให้น้องชมพู่มาอยู่รถแห่คืออะไรรู้ไหม ความครบเครื่องของน้อง มันที่สุดแล้วในวง บอสก็เลยเห็นบอสก็เลย โยนลงมาที่รถแห่ สไตล์เพลงหมอลำได้วาไรตี้ได้ แล้วเพลงแบบห้าวๆโอเคโอเคได้หมดเลย
หนูได้หมดเพื่อชีวิตสตริงอะไรหนูก็ได้
คือที่ผมถ่ายรูปเขาเนาะที่ว่าผมจะวาง character ของอลิสาคือ character นางชอบเด้าใช่ไหมแต่คนนี้เขาเซ็กซี่
อ่า ใช่
แล้วจุดเปลี่ยนทำไม อยู่ดีๆเขามา เป็นนักร้องนำเสด็จแบนมันคืออะไรอ่ะ
มันคือความคิดโดยที่ไม่กี่นาทีหรือไม่กี่วันของบอสนี่แหละ
ใช่
ไม่กี่ชั่วโมงของบอสอะ
วันที่สี่วันที่สี่วันเดียว
วันที่สี่ ของการ เดินสายมา
อยู่โรงเล่าแสงจันทร์นวนคร
แล้ว
ใช่
ตอนนั้น
ความรู้สึกชมพู่เป็นยังไงอ่ะคือว่าเอ้ยความรู้สึกของชมพู่เป็นยังไงบ้าง
วันนั้นหนูก็ตกใจนะหนูรอเพราะว่าหนูรอขึ้น คิวของหนูไง เพราะว่าวันนั้น
เออ
แกบอกว่าเห็นบอสแกบอกว่าแกโพสต์หรือเปล่าโพสต์ลงเฟซประมาณได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ แล้วแกจะเดินไปเข้าห้องน้ำหนูอะ
อืม
นั่งอยู่ตรงทางเข้าร้านพอดี
อืม
มันจะเป็นทางเป็นหลังเวทีแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วทีนี้แกก็ไปดูโพสต์ตัวเอง
อืม
แกเข้าห้องน้ำแล้วนะคะแล้วทีนี้แกเดินกลับมาแกยังไม่ได้เข้าเลยแกเดินกลับมาแกมา จับแขนหนูแล้วแกดึงไปหากำนันแกะเลยค่ะตอนนั้นแล้วก็มีพี่เคอยู่ด้วยวันนั้นค่ะ
ก็คุยเรื่องเสด็จแบนเลย
ใช่ค่ะหนูก็งงๆอยู่ <chuckles>
เออช้าง
ต่อไปเราก็จะเจาะ
คือไม่ใช่กระแสของชมพู่นะ
นะฮะ
ผมทำปกของป่าช่วยช่องป่าช่วย Channel เนาะป่าช่วยพาม่วนของ YouTube เนาะถ้าขึ้นรูปชมพู่ ยอดวิวขึ้นเยอะ ไม่เชื่อเข้าไปดูเลยช่องป่าช่วยพาม่วนอ่ะ
ผมเข้าไปเจออยู่ เข้าไปดูอยู่เข้าไปดูอยู่ใช่ครับ
แค่ขึ้นว่าชมพู่เสด็จแบนแค่เนี้ย ยอดวิวอ้าวถ้าพูดตามนั้นไม่ถึงแสนนะคือ 30,000 40,000 อ่ะ
อ่าฮะ
มันไม่ใช่ 30,000 40,000 คลิปเดียวนะคือมันแสดงเหมือนเดิมทุกๆวันแต่มัน 3-4 คลิปวันต่อวันต่อวันมันขึ้น 30,000 40,000 30,000 40,000 ทุกๆวันเลย
อ่าฮะ ตอนนี้คือแบบพูดง่ายๆคือน้องออร่ามามากเลย
เออ
ออร่าที่สุดเลยตอนเนี้ย
เอางี้ดีกว่ามันมีเรื่องเล่าอีกเยอะแยะ
ครับผม
เนาะแล้วก็ตอนเนี้ยคือวันนี้เป็นวันแม่เนาะ
ใช่ วันนี้เป็น
ก็
ใช่
วันแม่
คือน้องชมพู่เขาแบบเขาเปิดเผยอยู่แล้วเนาะขออนุญาตพูดเนาะ
อ่า
ใช่
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ความรู้สึกที่ได้เป็นแม่ครั้งแรกในชีวิตนะคะก็คือเข้าใจทุกอย่างเลยว่า แม่เราเป็นห่วงเราแค่ไหนรักเราแค่ไหน
อืม
คือเอาง่ายๆว่าสามารถตายแทนลูกได้เลยก็ว่าได้จริงความรู้สึกนี้
อืมลูกชมพู่ตอนนี้กี่เดือนละ
1 เดือน 15 วันค่ะ
แบบพูดตรงๆเลยว่าโคตรสู้ชีวิต
พี่พูด คือชมพู่น่ะตั้งแต่ถ่ายคลิปแรกที่ถ่ายเลยนะที่แบบถ่ายแบบเกรงใจเกรงใจกันน่ะพูดเลยหนูเพิ่งคลอดมาค่ะพูดกับพี่เลยคลิปแรกที่ถ่ายในช่องนี้เลย
อ่าฮะ
หนูไม่ปิดบังนะจริงๆหนูไม่ได้ปิดบังอะไรใช่หนูก็
เป็นสิ อืม
บอกไปเลยตามตรง
นี่ก็คือความเข้าใจของแม่อ้าวถ้าลูกดูคลิปหนูนี้อยู่อันนี้หนูมีอะไรจะพูดกับลูก
ใช่ ถ้าลูกโตใช่ไหมคะ
เป็น
ค่ะก็ อยากบอกว่า ก็ตั้งแต่คลอดน้องมาถึงตั้งแต่วันแรกที่คลอดน้องจนถึงวันที่ 30ยังไม่ถึงเดือนนะคะถึง30ก็คือแม่คนเนี้ยออกมาทำงานแล้วเพื่อลูกสู้เพื่อลูก แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือไม่ได้ให้ลูกกินนมผงก็คือหนูปั๊มนมตลอด
พี่เห็นเมื่อวานก็ปั๊มนม
ใช่ค่ะก็คือต้องปั๊มมันต้องปั๊มตลอดอะพี่ไม่ปั๊มไม่ได้ใช่ค่ะ
ให้ช้างให้กำลังใจน้องหน่อยครับก่อนจบคลิป
ก็ตั้งแต่ รู้จักน้องมาตั้งแต่ร่วมงานกับน้องมานะครับ น้องก็เป็นคนที่สำหรับผมนะ ในสายตาของผมน้องก็คือแบบน้องที่นิสัยดีคนหนึ่งนะครับผมอ้อมอารีแล้วก็แบบว่าให้ความเคารพกับรุ่นพี่ๆตลอด แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคือที่เห็นกันมาที่ อยู่ ร่วมชายคาเดียวกันมาครับน้องก็รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ อันดับแรกคืองาน อันดับที่สองก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่าภาระตัวเอง ภาระมันจะมากับ การรับผิดชอบกับความยิ่งใหญ่นะก็อยากให้กำลังใจของน้องก็อยากให้กำลังใจน้องนะคือว่าจริง
อืม
ๆ แล้วคือ หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าคือทุกการติดตามของผมเนี่ย ผมติดตามน้องทุกช่องทางนะ อาจจะไม่มีใครรู้
ผมตามไอจีด้วยครับผมตามไอจีด้วยครับผมตามไอจีตั้งแต่ตอนนู้นนะ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG
เออ
หรือว่าจะเป็นเมื่อก่อนไลน์มีแต่เดี๋ยวนี้คือไลน์ไม่มีแล้วนะครับผม
เออ เออ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือยังให้กำลังใจน้องอยู่เสมอนะครับผมก็เลยว่า อยากให้น้องเนี่ยคือไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรหรือว่าเจอปัญหาอะไร อยากให้น้องเดินหน้าต่อไป อันดับแรกถ้าไม่คิดถึงตัวเองขอให้คิดถึงคนข้างหลัง
ผมโอเคครับผมชมพู่เขาแก่งอยู่แล้วแหละน้องชื่ออะไรนะน้องลูก
น้องชื่อเล่นค่ะ น้องพีโชนค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องพีโชน
พี
พีโชนค่ะ
พีโชน
ใช่ค่ะ
น้องพีชนครับฟังพี่ออสไว้นะพี่ชนดูคลิปนี้นะถ้าพี่ชนโตขึ้นนะพี่ออสให้พ็อกกี้มันนี่หนูเลยนะครับหนูต้องดูคลิปนี้เท่านั้นนะแล้วมาบอกกับพี่ออสว่า
ขอบคุณ
ผมดูคลิปแล้วครับเดี๋ยวพี่ออสจะมีของขวัญให้น้องพีชนนะครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราเล่นเร็วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณน้อง
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ชมพู่นะครับ